สามนาทีโอ้โอ้โอ้ตอนตอนตอนถึงเวลาผมเก่าแล้วอินตาตูนติ้งเจ้าได้รับผลสำเร็จอกตัวแม่หัวยิ้มหายใจแล้วขึ้นชั้นสวรรค์ได้แล้วท่าเรือจะยานี้ไปบังเอิญวันโบราณจะด้วยหรือว่า ย้ําพอดีลูก <tik>